พยอมลืมนาน้องเข้าเมืองฟ้า มาแล้วสามปี จดหมายพยอมที่มี ส่งให้พี่บอกยังศึกษา กำลังเรียนมอ ให้พี่รอวันน้องขึ้นมา จะ จบการศึกษา ปลายสิงหา แน่ๆ สวัสดีครับเพื่อนๆ เอ้ยมากก็หิวเหรอส่งมาม่าไปโอ้ อืดมาแล้ว เมื่อยหลายมาว่านกินข้าวบ่ได้ โอ้ แล้วยังกินเช้ากันเนาะครับ มาม่ามานี่ตื่นสายข้านไปข้างนอก พอดีมาเที่ยวต่างจังหวัดครับ หิว พอดีเมื่อเช้าเนี่ยมีหมู่ มีหมู่โทรมาถาม หมูหมูว่าซั่น อัน เพชรพญานาคเนี่ย มันแม่นมีอีหลีอยู่บ่ว่าซั่น รู้จักที่มาที่ไปบ่ว่าซั่น <laughs> กินก่อนจักสองสามคำ หิวแห้งแล้วสิเว้าให้ฟัง เพชรพญานาคมันเป็นไปยังไดมายังได ตำนานมัน ว่ามีจริงบ่ ตอนนี้ เว้าให้ฟังกันแล้วแต่ ส่วนบุคคลที่เชื่อบ่เชื่อ แต่ผมก็ฟังจาก พระผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นเว้าให้ฟัง แต่ว่าผมก็ บ่ทันเห็นจักเที่ยดอก คำว่าพญานาคมันเป็นคำเปรียบเทียบ จริงๆแล้วมันก็เขาก็เป็นผีผีก็คือคนนี่แหละ เขาก็อยู่ของเขาเขาก็อยู่อีกส่วนหนึ่ง จริงๆแล้ว เอ่อไอ้เพชรพญานาคเนี่ย ที่ว่าเป็นดินก้อนๆน่ะนะ เป็นหินก้อนๆเป็นหินทรายอ่ะ เป็นหินทรายเป็นก้อนๆเนี่ย ว่าเพื่อนๆเคยเห็นบ่ เวลาเขาเขย่าทางในมันสิมีเป็น เป็นแก้วบ้างเป็นเหล็กบ้างเป็นพระบ้าง เป็นมีดบ้าง หลายอย่าง เพราะผมก็เคยไปสัมผัสมาอยู่ แต่ซุมื้อที่เขาขายๆอยู่หลายๆส่วนใหญ่มันเป็นของปลอม ของจริงพุ่นมันอยู่เทิงภูเขาพุ่นอยู่ ตามร่องน้ำแน่ตามนี่อย่างแน่ทั้งฝั่งลาวก็มีฝั่งไทยก็มี ไอ้เพชรพญานาคเนี่ย ถามว่าแกะออกมามันคือเพชรคือพลอยมันมีราคาบ่ บ่มีครับ มันมันบ่แม่นพลอยแท้ มันสิเป็นคล้ายๆแก้ว เป็นแก้วแต่ว่า จั่งใดอ่ะมันบ่มีราเอ่อมันบ่มีค่า แต่ว่ามันมีค่าทางด้านจิตใจส่วนใหญ่เขาเจ้าก็สิ พกพาเขาเจ้าถือไว้เรื่องโชคลาภประดับ เอ่อวันเดือนปีเกิดอิหยังประมาณนี้นะ แต่ว่าสิไปขายแบบว่ามีราคาแพงๆมันบ่แม่นคนละอย่างกันครับ หมู่โทรมาถามก็เลยเว้าให้ฟัง ที่ไปที่มามันเป็นจั่งใดวะติอันนี้ก็ จากที่ พระผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นเว้าให้ฟังคือว่าพระธุดงค์อ่ะ เอ่อ เป็นผี เป็นผีอยู่ใต้เมืองบาดาล เป็นเอ่อใต้เมืองบาดาลเขาได้ขึ้นมาเที่ยวบุญเที่ยวงาน ยามเดือนอ้ายเดือนยี่ประเพณีทางอีสานบ้านเฮาอะนะสมัยก่อนน่ะ เขาจะมาเที่ยวในงานเนี่ยโดยที่ว่า ไทบ้านก็บ่รู้ไทบ้านเบิ่งก็ว่ามัน ไทแขกมาเที่ยวงานจังซี่นะ แขกบ้านนั้นบ้านนี้เฮาก็บ่รู้ว่า อยู่บ้านนั้นจริงบ่เฮาก็บ่รู้แต่ว่าเขามาบอกว่าสมมุติว่า เอออยู่บ้านนั่นหมู่นั่นเป็นลูกผู้นั่นผู้นั่น เฮาก็บ่มีผู้ใดไปติดตามกันเพราะว่าบ้านมันห่างไกลกันเนาะสมัยก่อนมันมีแต่ป่าดงดิบนะ อืม เขาก็สิขึ้นมาเที่ยว เที่ยวบุญเที่ยวงานน่ะบ้านเฮาสมมุติว่าบ้านเฮามีบุญ พระเวทบุญข้าวจี่หรือบุญประจำปีหยังประมาณนี้แหละมันสิมีแขก แขกมาเที่ยวบุญเที่ยวงานหลาย เออเขาก็สิปะปนมานำกันนั่นล่ะคนก็สิบ่รู้ บ่รู้ว่าเป็น เป็นผีหรือว่าไทบ้านเฮาเอิ้น พญานาคมาเที่ยวบุญเที่ยวงานมาเฮ็ดบุญนำหั้นนะ พอซะก่อน สิเว้าสู่ฟัง ก่อนเขาจะขึ้นมาเที่ยวงานนี่ก็ เขาก็สิมี เขาก็สิอมลูกแก้ว อมลูกแก้วขึ้นมา ตอนขึ้นมาจากน้ำเขาก็เป็นผีหรือว่าอาจจะเป็นสัตว์ต่างๆ แล้วแต่บุญวาสนาเขาสิได้เกิดนะ ที่ตายไปแล้วเขาไปเกิดเป็นอิหยัง เขาก็สิอมขึ้นมากลับมาเป็นมนุษย์หมายถึงว่า ผีซุมนี้มีบุญ ที่ว่าสามารถ แปลงร่างได้นะมันเป็นตำนาน อันนี้ก็เป็นความเชื่อ แต่ความเชื่อส่วนบุคคลเนาะ พอขึ้นจากน้ำมาเนี่ย บางคนก็สิอมเงินอมทองอมแก้วอม แก้วแหวนเงินทองอหย่างก็ตามแต่เมืองบาดาลก็อมขึ้นมา พอขึ้นพ้นน้ำมาเขาก็สิ เป็นคน แล้วก็ไปเที่ยวงานปะปน ปะปนกับคนไปคนก็สิบ่รู้ว่าเขาเป็นผี เขาก็สิหากินลาบกินก้อยจีบแสกจีบสาวจีบบ่าวอีหยังประมาณนั้นนะ พอแต่งานเลิกแล้วตีสองตีสามตีหนึ่งสิ เออใกล้สิงานเลิกซุมนี้ก็สิปีกตัวเมื่อ พอเมื่อแล้วก่อนสิกลับลงน้ำเนี่ย เขาก็สิปั้นเอาดินเหนียว ดินเหนียวใช้ตะลิงอ่ะปั้นเอาดินเหนียว มาทุบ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 อืมทุบใส่ไม้แน่ทุบใส่มือแน่บินขั้นขั้นขั้น พอขั้นแล้วเป็นก้อนประมาณสัก สองฝ่ามือเองสิ เออ เขาก็สิเอานิ้วมือนี่ แง่เข้าไป แง่เพื่อมันเป็นหูอยู่ในหันนะ ผู้ลางคนก็ปั่นปั่นมาแล้วก็เอามือกด กดให้มันเป็นร่องแล้วก็ค่ายลูกแก้วใส่แล้วก็ บีบดินทับไว้ เอ่อบีบดินทับไว้ปุ๊บ ก็สิเป่า เอ่อเอ่อเป่าเป็นไฟ เป่าเป็นไฟให้ดินเนี่ยมันแข็งคล้ายๆกับดินเผานะ เมื่อถือฝนถือ อิหยังมันสิบ่ละลายเพราะว่ามันเป็นดินเผาคล้ายๆอิฐเป็นอิหยังประมาณนี้นะ จากดินธรรมดาขึ้นมาเป่า เป่า พอเป่ามันร้อน ร้อนปั๊บก็สิ ดินเนี่ยมันจะกลายเป็นดินเผาแล้วก็ เอาไปจุ่มน้ำให้มันเย็น เออ แล้วก็สิโยนไว้ตะลิ่งนั่นแหละ โยนถิ่มก่อนสิลงน้ำ เออกลายเป็น พญานาคคือเก่า ไอ้ดินก้อนนี้ มันถูกความร้อนแล้วเนี่ย ถือฝนถือน้ำเซาะไอ้หยังมันก็สิบ่ละลายบ่หยังนะมันสิบ่ละลายไปกับดิน เออเพราะว่าพ่นไฟใส่แล้ว ก็ลงไปในน้ำ กลายเป็นพญานาคเป็น แข่เป็นผีเป็นสางหยังก็แล้วแต่มันเถอะ ตำนานของเพชรพญานาค เออเป็นมาจังซี่ หมู่ก็โทรมาถามมื้อเช้านี่ ก็เลยเว้าให้ฟังก็เลยมาเว้าสู่หมู่ฟัง ผมก็ จำจากพระผู้ใหญ่เพิ่นเว้าให้ฟังมาอีกทีหนึ่ง ถามว่ามีจริงบ่มีจริงครับ แต่ถามว่ามีราคาบ่บ่มีครับ ผู้ใดได้ก็มันสิเป็น อิหยังเป็นโชคเป็นวาสนา ประดับบารมีนะ แต่สมัยก่อนมันมีจริงแต่ซุมื้อนี่มันมีหลายโพด สังเกตเบิ่งง่ายๆ มันสิเป็นคล้ายๆดินเผาแล้วมันสิอยู่ตามภูเขาตาม ริมห้วยริมหนองที่ว่าน้ำมันเคยท่วมสมัยก่อนน่ะ แต่ซุมื้อนี่มัน มันมีหลายหลายเพราะว่าหยังมันหลายก็มาแต่ทางฝั่งลาวแหน่ผู้ละผู้ลางคนก็สิมาเฮ็ดเอาเองเฮ็ดเอาเองมันก็สิแบบเบาๆนั่นบ่แม่น ของจริงอะมันสิหนัก เออมันสิหนักอันคันจับมาก็ล็อกก็ล็อกเบาๆอันนั้นบ่แม่นครับ ของปลอมมันหลาย อืม พอดีหมู่โทรมาถามเมื่อเช้าเนาะ เขาไปเที่ยวต่างจังหวัดที่กัน ว่าไปเจอมันเป็นของจริงบ่ก็เลยบอกให้ฟัง หมู่ก็เลยว่า อาจารย์ก็บ่กล้าบ่กล้าเอาดอกว่าซั่นเด้อ <laughs> ก็แล้วแต่ความเชื่อเนาะเขาอยากฮู้ก็ นี่แหละตำนานมาเป็นมาจั่งซี้ ไอ้เรื่องเพชรพญานาค อีกผู้หนึ่งเพิ่นก็ถามว่า เว้าเรื่องผีให้ฟังแหน่ว่าซั่นที่เคยเจอเดี๋ยวคลิปหน้าสิเว้าให้ฟังครับ ไอ้ผี ผีตามล่าผมอะบ่แม่นตามล่าดอกมันตามกวนหรือหยังล่ะเฮ็ดให้ผมย้านแต่ผมบ่ย้านดอก ไอ้เสียงเว้ามันที่ จักเว้าเป็นภาษาหยังก็บ่รู้แปลบ่ออก เออ อันนี้เจออยู่ สามสี่เทื่ออยู่ แต่ว่าสิเอาตอนที่ว่ามันเอ่อ มันตามหาผมเดี๋ยวสิเว้าให้ฟังคลิปหน้า ท่านผู้ใดมักมักก็ กดไลค์กดแชร์เดี๋ยวคลิปหน้าผมสิเว้าให้ฟังว่า ผีมันนำหาผมเฮ็ดหยัง เดี๋ยวคลิปหน้าสิเว้าให้ฟังเด้อ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับ ขอบคุณครับ